The OKR Weekly: Improving Your Life and Organization.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ OKR Weekly นะครับ เป็นรายการที่ผมจะเอาเรื่อง OKR มาเล่าให้ฟังเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ สัปดาห์นี้จะเริ่มเอาหนังสือที่ผมได้อ่านเกี่ยวกับ OKR มารีวิวให้ฟังนะครับ มันมีประเด็น point อะไรดีๆต่างๆเนี่ยที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ผมเริ่มจากหนังสือเล่มแรก ซึ่งอาจจะไม่ใช่หนังสือเล่มฮิตนะ ต้องบอกแบบนี้นะครับ เพราะว่าก็เพิ่งอ่านจบสักระยะหนึ่งแล้วล่ะ แต่คิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะ ชื่อ OKR Objective and Key Result เขียนโดยคุณ Patrick Lobacher นะครับ แล้วก็คุณ Christian Jacob นะ สั่งมานะ คาดว่าไม่มีจำหน่ายในประเทศไทยด้วยนะครับ สั่งมาจาก Amazon นะครับ อ่านแล้วผมว่ามันมีไอเดียดีๆนะ ปกติก็ถ้าเป็นหนังสือเล่มดังๆเนี่ยผมคิดว่าหลายๆท่านก็คงมีโอกาสได้อ่านกันเองอยู่แล้วนะครับ คอนเซปต์ของหนังสือเล่มนี้คืออะไร เขาก็บอกว่าไอ้ระบบ OKR เนี่ยมันเป็นระบบที่เหมาะกับการบริหารจัดการ ที่เน้นความรวดเร็วอะความคล่องตัวนะเขาเขียนไว้แบบนี้เขาบอก Objective and Key Result หรือ OKR เนี่ย มันเป็นอะไรที่ เป็นเขาใช้คำว่า an agile operating system for modern organization นะก็คือเป็นระบบที่มันเน้นความ flexible ความรวดเร็วสำหรับองค์กรสมัยใหม่นะ เขามีคอนเซปต์บอกว่า OKR เนี่ยมันไม่ใช่วิธีการหรือไม่ใช่เครื่องมือหรือไม่ใช่กระบวนการนะ จริงๆมันเป็นแนวคิดมากกว่าในการบริหารจัดการองค์กร ในลักษณะแบบนั้นนะ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะพอเริ่มต้นออกมาเนี่ย ทำไมต้อง agile ด้วยเพราะว่าต้องบอกว่าโลกเรามันเปลี่ยนไปเร็วนะพอโลกเราเปลี่ยนไปเร็วเนี่ยไอ้ tools เดิมๆหรือเครื่องมือหรือแนวคิดเดิมๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะล้าสมัยในแง่ที่ว่าโอ้ยมันเปลี่ยนช้า ถ้าเปลี่ยนช้าเนี่ยมันก็ จะไม่ work นะครับ ในหนังสือก็บอกว่าเอางี้คุณต้องแบ่งโลกเป็น 2 กลุ่มนะ โลกแบบ blue world นะครับกับโลกแบบ red world นะครับ ต่างกันตรงไหน blue world เนี่ยเขาบอกว่า มันเป็นโลกที่ complicate นะมีความซับซ้อนแต่ว่ามันมีความเป็นเหตุเป็นผล มันคือ 1 แล้วค่อยไป 2 2 เกิดปุ๊บ 3 เกิดตามนะครับ อันนี้คือโลกแบบเก่านะ blue world โลกแบบ red world แบบใหม่เนี่ย มัน complex นะมันเขาใช้คำว่า complex กับ complicate complex มันคือมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์เลย เราบอกไม่ได้เลยว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นต่อไปนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโลกเก่าหรือ blue world เนี่ยมันจะมีความเป็นเหตุเป็นผลชัดเจนเลย 1 เกิดจาก 2 2 เกิดจาก 3 3 เกิดจาก 4 แต่ในขณะที่โลกใหม่เนี่ย มันมีแต่เซอร์ไพรส์นะมันมีแต่อะไรที่แบบ คาดไม่ถึงอะหรือมันเป็นข้อยกเว้นอะไรเต็มไปหมดเลยนะ อีกประเด็นหนึ่งคือเขาบอกว่าถ้าเปรียบเทียบแล้วนะโลกเก่าเนี่ยองค์กรก็เหมือนกับเครื่องจักรคือมัน predictable อะนะคืออย่างที่บอกว่าทำแบบนี้กดแบบนี้ทำแบบนี้มันจะได้แบบนี้เสมอ แต่โลกใหม่เนี่ยเขาบอกว่าองค์กรเหมือนมนุษย์ คือ unpredictable นะก็คือมันมีแต่ความไม่ชัดเจน นะ นอกจาก predictable แล้วโลกเก่ายัง controllable ได้ส่วนใหญ่ด้วยก็คือควบคุมได้นะ ในขณะที่โลกใหม่เนี่ย นอกจากทำนายไม่ได้แล้วยังควบคุมได้ลำบากด้วยนะครับ ควบคุมได้ลำบากนะ ถัดไปที่เป็นความแตกต่างระหว่างโลกเก่ากับโลกใหม่ คือสิ่งสำคัญของโลกเก่าเนี่ยคือความรู้ ในขณะที่โลกใหม่เนี่ยเราเน้นความเชี่ยวชาญนะความเชี่ยวชาญที่จะติดตัวเราเพื่อคือพูดง่ายๆความรู้มันต้องถูกอัปเดตตลอดอะมันต้องเชี่ยวชาญสามารถ apply เอาสิ่งที่เรารู้เนี่ยไปใช้แก้ไขเฉพาะหน้าได้นะครับ การสร้างมูลค่าเพิ่มก็ต่างกันนะครับ ถ้าโลกเก่าเนี่ยเขาเน้นการทำอะไรที่มันคล้ายๆกันคือ standardization นะ ในขณะที่โลกใหม่เนี่ย มันมาจาก exception นะคือการหาข้อยกเว้นนะอะไรที่มันไม่เคยเกิดมันก็จะเกิดลักษณะแบบนั้นนะถ้าในแง่ของ efficiency effectiveness เนี่ยโลกเก่าเน้น efficiency นะ ก็คือทำอะไรให้มันคุ้มค่าให้รวดเร็วเหมือน standardization ที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้นะครับ คือทำเหมือนเหมือนกันต้นทุนต่ำในขณะที่โลกใหม่เนี่ยเน้นอะไรที่มัน effectiveness ก็คือทำอะไรให้มันสำเร็จให้มัน work นะครับ เรื่อง performance โลกเก่าเนี่ย performance มันมาจากการ รวมกันของทุกคนนะครับ แปลว่า ฝ่ายตลาดทำอันนี้ฝ่ายผลิตทำนี้ฝ่ายนู้นทำนี้ก็กลายเป็น performance หรือผลลัพธ์นะครับ แต่โลกใหม่เนี่ย performance มันเหมือนเกิดขึ้นเองนะครับ เกิดขึ้นมาเองไม่ได้ predict ได้ไม่ได้ทำขึ้นมาในแต่ละคนแบบนั้นนะครับ ก็ คำถามสุดท้ายก็คือ เอ๊ะ แล้วคำถามที่สำคัญของ การที่จะรู้ว่าโลกเก่าโลกใหม่เนี่ย มันต่างกันมันรู้ไปทำไมพูดง่ายๆ คือ เรากำลังอยู่ในโลกใหม่ที่มัน dynamic กว่าเยอะ แต่เรากำลังใช้เครื่องมือในโลกเก่า ผมชอบคำนี้นะ เขาก็พยายามเคลมว่าไอ้แนวคิดที่มัน agile เนี่ยมันเหมาะกับแนวคิดโลกใหม่อะแนวคิดที่เขาเรียก Blue World ในหนังสือเล่มนี้ ซึ่งแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับ agile อันหนึ่งเนี่ย ก็เป็นแนวคิด ของ OKR นั่นเอง แต่บทแรกๆเนี่ยยังไม่ได้พูดถึง OKR มากนักนะเขาก็จะไล่ concept มาตั้งแต่สมัย เฟเดริกเทเลอร์นะ ใครเรียนทางด้าน management มาก็รู้จักนะว่าเขาก็จะมี แนวคิดต่างๆ ที่จะเป็นแนวคิดแบบเดิมๆนะ เป็น approach ในการแก้ปัญหา ที่มันค่อนข้างเป็นระบบอ่ะมันเหมือนอยู่ในโลกเก่าเมื่อกี้ที่เราคุยกันอันนั้นเขาก็เท้าความมาถึง concept ของเทเลอร์เลยย้อนเวลากลับไปนะครับ คราวนี้เขาก็เล่าต่อบอกว่าแต่โลกมันเปลี่ยนไปตั้งแต่มีอินเทอร์เน็ตนะครับมันเริ่มจะมีลักษณะของ Agile Organization Development Agile อย่างที่แปลว่า flexible นะเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเนี่ยนะครับ เขาบอกเขาเริ่มเห็นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นนะ อันแรกเนี่ย แต่ละคนเนี่ยจะมีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ มากกว่าการมองเฉพาะกระบวนการหรือเครื่องมือต่างๆนะ เวลาเราพูดถึง performance เนี่ยเราจะนับไอ้ตัวผลลัพธ์ ที่สำคัญออกมามากกว่าไอ้พวก documentation สมัยเทเลอร์สมัยก่อนเนี่ยก็อาจจะโอ้โหทุกอย่างเป็น document หมดเป็นเอกสารหมดนะเขาบอกตรงนั้นจะเริ่มน้อยลงเรื่อยๆนะ อีกเรื่องหนึ่งนะ การติดต่อสื่อสารกับลูกค้าเนี่ย เขาบอกว่า customer cooperation ก็คือการร่วมมือกับลูกค้าเนี่ยจะมีความสำคัญมากกว่าไอ้เรื่อง contract negotiation ก็คือการต่อรองสัญญาอะไรต่างๆนะครับ ที่สำคัญมากเลยฮะ คือการตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะสำคัญมากกว่าการวางแผน สังเกตไหมครับ สมัยรุ่นผมก็ได้นะ รุ่นนี้อาจจะนึกไม่ออกนะ แต่ก่อนนี้เราวางแผนกันเยอะมากเลยนะ ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ แต่ว่าแผนแต่ก่อนมัน work ไง เพราะว่ามันมักจะเป็นไปตามแผน แต่เดี๋ยวนี้แผนแทบจะโยนทิ้งได้เลยอะเพราะมันไม่ค่อยจะเหมือนกับที่เราวางแผนไว้นะครับ อันนี้ก็คือ concept ที่เขาเล่าให้ฟังว่าเนี่ยปัจจุบันมันคือต้องทำไปแก้ไปอะอารมณ์แบบนั้นนะคือ Agile Development นะ ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเขาจะเข้าเรื่องครับว่ามันถึงต้องมีเครื่องมือ หรือมีแนวคิดที่จะช่วยตอบ ปัญหาไอ้เรื่อง การเปลี่ยนแปลงในลักษณะนี้ ซึ่ง OKR คือหนึ่งในแนวคิดนั้น คราวนี้ก่อนจะไปเล่าเรื่อง OKR ซึ่งวันนี้อาจจะเล่าไม่ถึงตรงนั้นด้วยซ้ำนะครับ ขออนุญาตแชร์เรื่องนี้อีกสักเรื่องหนึ่งก่อนที่เราจะไป part 2ก็คือการมาอัปเดตเรื่อง OKR Personal OKR กันเนี่ย คือเขามี 12 Principle of Agile Organization Development นั่นคือหลักการ 12 ข้อที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ การพัฒนาองค์กรแบบ Agile นะแบบรวดเร็วนะครับ ข้อที่ 1 นะ เขาเขียนไว้ว่า our highest priority is to satisfy customer through early and continuous delivery of valuable service ก็แปลว่าเรื่องที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือการทำให้ลูกค้าเนี่ยมีความสุขนะครับ โดย การส่งอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วทันเวลานะแล้วก็มีคุณค่านะครับ เพราะนั้นเนี่ยทำอะไรที่มัน agile เนี่ยเราต้องเน้นว่าเร็วแล้วมีคุณค่านะ อันที่2นะครับก็คือเราจะยอมรับการเปลี่ยนแปลงนะครับ แม้กระทั่งมันเป็นการเปลี่ยนแปลงในช่วงท้ายๆ เช่น แต่ก่อนเนี่ยโอ้ยลูกค้ามาเปลี่ยนตอนนี้เราด่าเลย แต่ถ้าเป็น Agile Process เนี่ยหรือกระบวนการต่างๆเนี่ยการเปลี่ยนแปลงของลูกค้าทำได้ตลอดเวลาทุกช่วงเวลานะครับ หลักการข้อที่3เนี่ยเขาจะมีการให้ feedback นะครับเรื่องของ working performance บ่อยครั้งนะครับ คือแต่ก่อนเนี่ยมันอาจจะบอกโอ้ยปีละครั้งอะไรเงี้ยนะครับ แต่ไม่ใช่นะเดี๋ยวนี้เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาเร็วกว่านั้นนะครับทำอะไรแล้วไม่ work ต้องรู้เลยอ่ะพูดง่ายๆนะครับ อันที่ 4 นะครับ เขาบอกว่าคนที่ทำธุรกิจแล้วคนที่สร้างไอ้พวกเทคนิคต่างๆ สมมุติว่าสร้างแอปเนี่ย ทั้ง business people กับ developer เนี่ยจะต้องทำงานร่วมกันแบบรายวันเลยนะในกระบวนการไม่ใช่ว่า เฮ้ยไอคนนี้ไปสร้างก็สร้างมาสร้างเสร็จแล้วค่อยมานั่งคิดกันว่าจะขายยังไงดี อย่างนั้นไม่จะไม่ work ในรูปแบบของ Agile นะครับ อันที่ 5 นะครับ เวลาเราจะทำงานเนี่ยเขาเน้นเรื่องการสร้างแรงจูงใจให้กับบุคลากรนะครับ เพราะนั้นสิ่งที่เขาจะทำใน Agile Organization Development ก็คือการให้เครื่องมือ การให้สภาพแวดล้อมที่ดี และความเชื่อ เดี๋ยวเราจะพูดถึงใน OKR ต่อไปในสัปดาห์ถัดไปเนี่ยเรื่องความเชื่อเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ อันที่ 6 ครับเขาบอกว่าวิธีที่ดีที่สุดเลย efficient กับ effective ก็แปลว่ามีทั้งประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการสื่อสาร คือการทำ face to face conversation ก็คือการเจอกันและพูดคุยกันนะครับ อันที่ 7 นะครับ ผลลัพธ์ของการทำงานเนี่ย มันคือสิ่งสำคัญที่เราจะต้องเช็คอยู่ตลอด เพื่อเราจะได้รู้ว่าเราทำได้มากแค่ไหนแล้ว ไกลแค่ไหนแล้วนะครับ นั้นการวัดว่าเราจะไปไกลแค่ไหนแล้ว ไม่ใช่วัดแค่ว่าเราทำอะไรแล้วนะครับ แต่เราวัดผลลัพธ์ ซึ่งก็ตรงกับ OKR ของเราใช่ไหม Key Result ก็คือตัวผลลัพธ์นะ อันที่ 8 นะครับ กระบวนการที่เรียกว่า Agile Process เนี่ยมันจะเป็นการพัฒนาแบบยั่งยืนเขาใช้คำว่า sustainable development นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องมีทุกคนมาเข้ามาร่วมแรงร่วมใจทำด้วยกันนะครับ แล้วก็ทำในความเร็วที่ใกล้เคียงกันนะ ถัดไปนะครับไม่ใช่ใกล้เคียงกันสม่ำเสมอใช้แบบนี้ดีกว่านะถัดไปครับ สิ่งหนึ่งที่เราต้องให้ความสำคัญไม่แพ้สิ่งอื่นๆ ก็คือ เรื่อง technical excellence ก็คือความรู้ความสามารถทางด้านเทคนิคนะครับ แล้วก็ การออกแบบที่เกี่ยวข้องกับ การทำอะไรก็ได้ที่ทำให้มันมีการปรับเปลี่ยนได้เร็วอะนะเช่น คุณต้องมีเทคนิคประเภทที่ว่าเฮ้ยถ้าลูกค้าอยากเปลี่ยนเปลี่ยนได้เลยนะหรือดีไซน์นะครับการออกแบบที่ลูกค้าอยากเปลี่ยนเปลี่ยนได้เลยแบบนี้ อันที่ 10นะเขาเน้นความเรียบง่ายนะครับ เพราะนั้น Agile จะไม่ได้มีอะไรที่เทอะทะเยอะแยะเต็มไปหมดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรก็ได้ที่ง่ายที่สุดที่ง่ายที่สุดแต่ตอบโจทย์ลูกค้านะครับ ถัดไปครับเขาบอกว่าเขาก็เน้นเรื่องของ architecture ก็คือพวกโครงสร้างต่างๆ ทั้งในองค์กรอะไรต่างๆเนี่ย ที่เขาใช้คำว่า self organizing team อ่ะคือพูดง่ายๆว่าองค์กรที่เป็น agile ไม่ใช่องค์กรที่เป็น bureaucracy นะ bureaucracy ก็คือองค์กรที่มันแบบโอ้โหมี กว่าจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยต้องมีลายเซ็น5ลายเซ็น10ลายเซ็นมีลำดับขั้นเต็มไปหมดจะไม่ใช่แบบนั้น การออกแบบการทำอะไรต่างๆ ต้องทำให้มันเร็วให้มันชัดเจนนะครับ นี่อันที่ 11 แล้วนะครับ อันที่ 12 นะครับเขาบอกว่า สิ่งที่เราทำเนี่ยทุกครั้งเลยมันจะต้องมี interval interval ก็คือหยุดแล้วคิดแล้วจะตอบตัวเองว่าเราจะไปต่อไหม จะต้องปรับไหม จะต้องเปลี่ยนไหม นี่คือ principle ทั้งหมดหรือหลักการทั้งหมด 12 ข้อขององค์กรที่มี Agile ที่เป็นลักษณะ Agile Organizational Development ผมพูดมาวันนี้อาจจะเป็น 1 วันที่ดูเหมือนกับไม่มีคำว่า OKR สักเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าท่านลองติดตามฟังมาเรื่อยๆเนี่ยท่านจะเริ่มเห็นว่า ไอ้หลักการ 12 ข้อที่ผมพูดเมื่อกี้ มัน OKR มันค่อนข้างตอบโจทย์พอสมควรทีเดียวนะ ก็ ทิ้งไว้แบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อจะได้ไม่ยาว เดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยเราจะเริ่มต้นเข้าสู่กระบวนการนะครับ ในการคิด OKR ในการทำอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์นะ คราวนี้มาถึง part ที่ 2 เป็น part ที่ผมจะมาอัปเดต Personal OKR นะถ้าเมื่อกี้ผมจะเปรียบเทียบ กับ สิ่งที่เราคุยกันใน part แรกนะครับ โลกเราก็เปลี่ยนไปใช่ไหมที่เมื่อกี้บอกเป็น blue world กับ red world ใช่ไหมโลกสมัยใหม่โลกสมัยเก่า ผมว่าชีวิตเราก็เหมือนกันนะอันนี้ชวนคุยเรื่องชีวิตนิดนึง ผมว่าถ้าเกิดเราถ้าเป็นโลกสมัยเก่าเนี่ยมันแบบ predictable อะทำอันนี้เรียนอันนี้มาจบไปแล้ว ก็ต้องทำงานแบบนั้นแบบนี้ แล้วก็เลี้ยงลูกแต่งงานอะไรเงี้ย คือจะเป็นแบบ step 1 2 3 4 5 เป็นเหตุเป็นผลกันไปหมดเลย ถ้าเป็นโลกสมัยเดิมนะ อย่างผมก็เป็นคน Gen X นะ ก็อาจจะเป็นแบบนั้น แต่โลกสมัยใหม่มัน turbulent มากอะ่ะ มันมี จบอันนี้มาอาจจะไม่ต้องทำงานนี้ก็ได้ แล้วทำไปเจอ opportunity ไปทำสตาร์ทอัพรวยเลยอะไรเงี้ย คือโลกมัน unpredictable มาก ผมก็คิดว่า OKR เนี่ยก็จะเป็นเครื่องมือที่จะตอบโจทย์ที่มัน unpredictable แบบนี้นะครับ อ่ะ มาดู OKR อัปเดตล่าสุด ในไตรมาสที่ 2 ของผมนะครับ Objective ที่ 1 เรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง Key Result 1.1 อ่านหนังสือสะสมให้ครบ 60 เล่มนะ ตอนนี้อ่านไปได้แล้ว 50 เล่ม ก็ผมว่าเป็นไปด้วยดีแต่ว่าด้วย rate ที่ช้าลง ผมไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ ต้องสารภาพนะ ระยะหลังๆเนี่ยอ่านหนังสือน้อยลงนะ คือยังอ่านอยู่นะ ไม่ใช่ไม่อ่านนะ ทุกคืนก็ยังอ่านอยู่ แต่ว่าถ้าเทียบกับช่วงปีที่แล้วเนี่ย คนละ pace เลย คนละ rate เลย มันอาจจะเต็มอิ่มก็ได้นะ หรือเบื่อเบื่อไม่รู้จะอ่านอะไรอีกอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ก็ยังอ่านอยู่นะครับ Key Result 1.2 เขียน paper จบ 2 paper ในไตรมาสนี้ ตอนนี้ใกล้เคียงทั้ง2 paper และ 95% ทั้ง 2 อัน มีความก้าวหน้านิดหน่อย ตรงที่ได้ edit paper 1 เสร็จแล้วนะครับ ถ้ามีเวลาคือเทอมสัปดาห์นี้ปิดเทอมพอดีนะครับ ก็เหลือแค่การสอบ ถ้ามีเวลาเนี่ยผมจะน่าจะ submit ได้ภายในสัปดาห์หน้านะครับ ก็จะจบ1 paper แน่ๆ อีก1 paper ต้องใช้แรงอีกนิดนึงในการเขียนเพิ่มนะครับ Objective ชุดที่ 2 นะครับ แบ่งปันความรู้เพื่อทำให้สังคมดีขึ้น Key Result 2.1 คือเขียนหนังสือสะสมให้ครบ 2 เล่ม เขียนไปแล้ว 1 เล่มนะครับ Personal OKR ตอนต้นปีนะครับ อีกเล่มก็ส่งไปสำนักพิมพ์แล้วนะครับ Key Result 2.2 คนติดตามฟังพอดแคสต์ 20,000 ดาวน์โหลดต่อวัน ตอนนี้อยู่ที่ 9,293 ดาวน์โหลดต่อวัน ก็เพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ที่แล้วนิดหน่อยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่ท่านกรุณาติดตามนะ Key Result 2.3 มีองค์กรใช้ OKR ครบ 10 องค์กร ตอนนี้อยู่ที่ 8 นะครับ ก็มีความก้าวหน้าไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้จะพบกันครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 อะไรไปเรื่อยๆ เดี๋ยวคงได้เห็นผลลัพธ์ที่ดีนะครับ Objective ชุดที่ 3 มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดีนะครับ Key Result 3.1 วิ่งสะสมให้ได้ 600 กิโลเมตร น้ำหนัก 78 กิโลกรัม ตอนนี้วิ่งไปได้ 412.1 ก็ถือว่าช้าไปนิดนึงเนี่ย ช้าไปพอสมควรนะ น้ำหนัก 82.8 ก็ลดลงจากสัปดาห์ที่แล้วจุด1เองนะครับ แล้วก็ Key Result 3.2 นะครับ อยู่กับครอบครัวให้ครบ 50 วัน อันนี้ฉลุยนะครับ เพราะว่า อาจจะเป็นเพราะล็อกดาวน์ด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่มาแล้ว 44 วัน นับเฉพาะวันที่ไม่มี การสอนนะครับ ก็ทำได้ค่อนข้างดีพอสมควรนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ถ้าใครเริ่มทำ OKR ก็ลองทำกันดูนะครับ เรื่องโควิดก็เช่นเคยนะครับ รักษาตัวให้ดีนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะผ่านมันไปได้นะครับ พยายาม ใส่หน้ากากล้างมือทำ social distance นะครับ ฉีดวัคซีนซะนะครับ ถ้าท่านไม่ได้มีconcern อะไรมากนะครับ โอเคครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
The OKR Weekly: Improving Your Life and Organization.